สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของครูอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะเรียนในวิชานะครับเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็จะมาเขียนชิ้นงานชิ้นนี้กันนะครับ ง่ายๆนะครับใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเราก็จะเสร็จแล้ว นะครับเราก็มาลองดูกันว่าเราจะใช้ คำสั่งหรือเครื่องมือตัวไหนบ้างในการเขียน ชิ้นงานชิ้นนี้ออกมานะครับ ใบงานอยู่ทางซ้ายมือเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ผมย่อ ลงอยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเขียนกันว่าเราเริ่มจากเขียน จากตรงไหนกันนะครับ ทุกครั้งนะครับที่เราจะเขียนชิ้นงานของเราเราก็ต้องมาศึกษาจากใบงานของเราก่อน นะครับใบงานของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถเขียนได้หลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการเขียน นะครับโดยการเขียนวงกลมแล้ว extrude ออกมาทีละส่วนแล้วค่อยมาเจาะก็ได้นะครับซึ่งมันจะเสีย เวลาในการ นะครับสเก็ตออกมามันจะมีหลายสเก็ตนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าวิธีที่ ง่ายที่สุดหรือคำสั่งหรือการเขียนที่ง่ายที่สุดนะ ทำยังไงนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็ไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็ไปที่ new นะครับคลิกที่ new เหมือนเดิมครับเลือก part โอเคนะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับในตัว part เนี่ยนะครับก็เปลี่ยนหน่วยครับหน่วยมิลลิเมตรของเราเป็นหน่วยเป็นมิลนะครับ เช็คทุกครั้งนะครับ หน่วยงานของเราก็เป็นมิลลิเมตรงั้นก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับทีนี้พอเราดูหน่วยเสร็จปุ๊บหน่วยวัดเสร็จแล้วเราก็มาเลือก plane นะครับที่เราจะสร้างสเก็ตที่ 1 ขึ้นมานะครับเราก็เลือกไปที่ front plane แล้วกันนะครับผมเลือก front plane คลิก front plane แล้วก็ sketch นะครับ แล้วก็ create sketch นะครับ ก็ขึ้นมา preview ในรูปของ 2 มิตินะครับมี x และ y นะครับทีนี้นะครับเราก็สร้างนะครับเส้น ผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นนี้ center line ในแนวนอนนะครับเดี๋ยวขยายก่อน เราจะทำจากภาพ ด้านข้างนี้ก่อนนะครับ นะครับเราจะสร้างเส้น center line ขึ้นมา1เส้นนะครับคลิกเลือกไปที่ line แล้วก็เลือก center line นะครับ center line แล้วก็คลิกออกจากจุดศูนย์กลางเลยนะครับ ดึงออกมาทางด้านซ้ายหรือขวาก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับแล้วก็คลิกวาง นะครับพอคลิกวางเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกขวานะครับแล้วก็ select เพื่อจบคำสั่ง line นะครับชิ้นงานของเราจะยาว แค่ 48 มิลลิเมตรอ้าวเราให้ขนาดก่อนก็ได้นะครับ คลิก Smart Dimension นะครับ เราจะได้รู้พิกัดว่าความยาวของชิ้นงานเราถึงไหนนะครับ เราก็คลิกวางนะครับ ก็เปลี่ยนเป็น 48 นะครับ เมื่อได้ 48 เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะสร้าง นะครับ sketch line นะครับ ให้เป็นเหมือนกับ เส้น ที่เป็น เส้นลายที่อยู่ใน ของ รอยตัด section นี้ นะครับ รอยตัด section นี้ นะครับ เราก็เลือกไปเลยครับ เลือกไปที่ลาย นะครับ เลือกไปที่ลายแล้วคลิกจากจุดศูนย์กลางก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อย trim ออกนะครับ เดี๋ยวค่อย trim ออกก็ได้นะครับ คลิกไปเลย ลากขึ้นไปนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็คลิกวาง ลากมานะครับ แล้วคลิกวาง นะครับ พอคลิกตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นรัศมีเป็นตกร่องโค้งอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนเส้นลายเนี่ยนะครับ ให้เป็นเส้นครึ่งวงกลม เส้นเป็นรัศมี นะครับ เราก็กดไปที่ตัวอักษรที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัว A นะครับ อักษรคีย์บอร์ดตัว A นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง นะครับ เส้นมันก็จะเปลี่ยนเป็น ส่วนโค้งนะครับ เมื่อเราได้ส่วนโค้งตามใบงานแล้วเราก็คลิก นะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมนะครับเราก็คลิกไปเลย นะครับ ให้ได้ตามสเก็ตในใบงานของเรานะครับ ขนาดยังไม่ต้องนะครับ ขนาดยังไม่ต้อง เราคลิกมานะครับ ตรงนี้ไม่ต้องคลิกถึงเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ คลิกให้เหลือเป็นแบบ เส้นตัดในลายแค่ครึ่งเดียวนะครับแค่ครึ่งเดียว คลิกมานะครับ ก็คลิกแล้วก็ ลากมาหาเส้น นะครับ ที่เราสร้างขึ้นเป็นเส้นแรกนะครับ ก็คลิกอีกครั้งหนึ่ง นะครับเราคลิกขวาแล้วก็ select นะครับ ชิ้นงานของเราก็จะได้มานะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยตัด นะครับ เป็นภาพรอยตัดตรงนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีเส้นลายที่เราสร้างออกจากศูนย์กลางตรงนี้นะครับ เราก็ trim ทิ้งไปนะครับ คลิก trim ตัดเส้นตรงนี้ไปนะครับ เราก็จะได้สเก็ต ของเราออกมานะครับ ที่มันลอยอยู่เหนือเส้น center line ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ให้ขนาดนะครับ คลิก Smart Dimension นะครับ ขนาดตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ คลิกตรงนี้มานะครับ ขนาดตรงนี้ก็คือรูเจาะตรงนี้นั่นเองนะครับ พอเวลาเราขึ้นรูปนะครับ มันจะขึ้นรูเจาะตรงนี้ให้เราเลยนะครับ ขนาดรูเจาะตรงนี้ก็คือ 9 มิลนะครับ เราก็คลิกไปแค่ นะครับ 4.5 นะครับ เพราะเราจะทำแค่ครึ่งเดียวนะครับ 4.5 ขนาดเราจะทำครึ่งเดียวนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ diameter ตรงนี้ คลิกจากเส้นกับเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น 9.5 นะครับ จุด 5 นะครับแก้ไขไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตรงนี้เลยนะครับ ความโตของตรงนี้นะครับ คลิกเส้นนี้กับเส้นศูนย์กลางนะครับ ดึงออกมา คลิกวางนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางตรงนี้ในแบบก็คือ 31.75 นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปเลยนะครับ 31.75 หารด้วย 2 นะครับ เพราะเราต้องการแค่ครึ่งเดียวนะครับ ก็คลิกนะครับ กด enter นะครับ มันก็จะเครื่องก็จะคำนวณให้เรานะครับ ตัวโปรแกรมจะคำนวณให้เรานะครับ เสร็จแล้วมีความยาวตรงไหนอีกความยาวตรงนี้เราใส่ไปแล้ว 48 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็ให้ขนาดตรงนี้ ตรงนี้ diameter ตรงนี้ก็คือ 60 นะครับเราก็เลือกไปที่ 30 กด enter นะครับ ทีนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ เราก็คลิกที่เส้นนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้ขนาดมันติดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่นะครับ ก็ ESC ออกไป นะครับ ESC ไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็เหลือแค่เส้นนี้นะครับ ก็คลิก นะครับ ตรงนี้เป็น 10 มิลนะครับ พอขยับมา 10 ตรงนี้ diameter ตรงนี้มัน กว้างขึ้นเราก็ใส่ค่ารัศมีนะครับ ไม่ใช่ diameter นะครับ รัศมีนะครับ ก็คลิกนะครับ รัศมีตรงนี้ก็คือ R 1.5 นะครับ 1.5 นะครับ สเก็ตของเราก็จะกลับเข้าที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ เส้นนี้นะครับ คลิกที่เส้นนี้ดึงลงมา ตรงนี้ 25 นะครับ เราก็จะได้นะครับ ชิ้นงานหรือว่าสเก็ตตามใบงานของเรานะครับเห็นไหมครับ ตามใบงานที่เป็นรูปบนเส้นรอยตัด section นะครับ ส่วนรูเจาะตรงนี้เรามาเจาะทีหลังนะครับ เราจะเจาะเลยไม่ได้นะครับ พอได้แล้วนะครับ เราก็เช็คขนาดความยาวของงานทั้งหมดหน่อย นะครับ ว่ามันตรงหรือเปล่ามันตรงมันก็จะขึ้นมาให้เรา48 นะครับ เราก็ล็อกไว้เลยก็ได้นะครับ ชิ้นงานของเราจะได้ไม่ต้องขยับนะครับ เสร็จแล้วเราก็ exit sketch นะครับ exit sketch นะครับ ก็ขยับ บิดเมาส์บิดชิ้นงานนะครับ กดลูกกลิ้งตรงกลางนะครับ แล้วก็ขยับเมาส์ให้ preview ออกมาทั้ง 3 แกนนะครับ เพื่อเราจะได้เห็นว่าตอนที่เรา อยู่ในโหมดของ feature การ extrude การ revolve อะไรต่างๆ มันจะมีการ preview ทิศทางหรือว่า สีเนื้อผิวงานที่เราขึ้นรูปนะครับ เราก็ไปที่ feature นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกใช้คำสั่งตัว revolve นะครับ revolve revolve ก็คือหมุนนะครับ เราก็คลิกไปที่ revolve เลย ตอนนี้เราเลือกสเก็ตอยู่เห็นไหมครับ เราเลือกสเก็ตอยู่นะครับ ถ้าเราไม่เลือกสเก็ตนะครับ เวลาเรา คลิก revolve เนี่ย มันจะไม่ขึ้นมาให้เรา ตอนนี้เราเลือกสเก็ตอยู่ แล้วก็คลิกไปที่ revolve ได้เลยครับ คลิก revolve นะครับ มันก็จะขึ้นรูปมาให้เรานะครับ หมุนรอบแกนก็คือเส้น ศูนย์กลางของเรานะครับที่เราสร้างขึ้นมานะครับก็จะหมุนรอบนะครับหมุนรอบเลย นะครับพอหมุนรอบเสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกครับ คลิกเครื่องหมายถูกนะครับเพื่อยืนยันนะครับเราก็จะขึ้นรูปชิ้นงานของเราขึ้นมาได้ นะครับเห็นไหมครับทีนี้รูเจาะเราก็ได้เรียบร้อยทั้ง2รูโดยที่เราไม่ต้องสร้างสเก็ตขึ้นมาแล้ว extrude cut นะครับเสร็จแล้วนะครับพออย่างนี้ละเราก็มาดู ขั้นตอนต่อไปก็คือเจาะรูทั้งหมด3รูนะครับ เราก็บิดชิ้นงานหมุนชิ้นงานมานะครับแล้วก็เลือกไปที่ผิวเลยนะครับผิวที่ชิ้นงานเลยแล้วก็ไปที่ sketch นะครับแล้วก็ create sketch นะครับ พอ create sketch เสร็จก็เปลี่ยน มุมมองให้เป็น2มิตินะครับเพื่อให้ง่าย เห็นไหมครับ ทีนี้พอมาเป็น2มิติแล้วเราก็ต้องสร้างวงกลม3วงนี้โดยก่อนอื่นนะครับต้องสร้างจุด เส้นผ่าศูนย์กลางความโตของ วงกลมวงเล็กเนี่ยว่าเราจะวางวงกลมที่ diameter 45 นะครับเราก็สร้างวงกลมครับ คลิกไปที่ circle นะครับ แล้วก็เลือกที่จุดศูนย์กลางนะครับกลางวงกลมออกมานะครับแล้วก็ให้ขนาดนะครับให้ขนาด diameter ตรงนี้ก็คือ 45 มิลลิเมตรนะครับ 45 มิลกด enter นะครับเมื่อได้แล้วก็คลิกไปที่ Smart Dimension นี้เอาคำสั่งมันออกไปนะครับเอาคำสั่งออกไปอย่าให้ติดคำสั่ง Smart Dimension นะครับ แล้วก็คลิกไปที่เส้นวงกลมนะครับ diameter 45 แล้วก็เปลี่ยนนะครับมันจะมีไอคอนขึ้นมาตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนให้เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางหรือเป็น เส้น construction geometry นะครับจะคลิกที่ตรงนี้ก็ได้หรือจะติ๊กที่ เครื่องหมายถูกที่กล่องของ option ตรงนี้ก็ได้นะครับก็คลิกอย่างเงี้ย นะครับเส้นเต็มลายก็จะเปลี่ยนเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางให้เรานะครับ นะครับก็คลิกไปที่หน้าจอสีขาวครั้งหนึ่งนะครับตัวการเลือกเส้น ก็จะหายไปนะครับทีนี้เราก็สร้างวงกลมนะครับที่จุดตัด นะครับด้านบนนะครับที่ 90 องศาเนี่ยนะครับอย่างนี้ 90 องศานะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับวงกลมนะครับหาจุดตัดให้เจอเห็นไหมครับมันจะมีจุดตัด quadrant ของวงกลมอยู่นะครับเราก็คลิกเลือก นะครับสร้างวงกลมขึ้นมา1วงแล้วก็ให้ขนาดครับ ให้ขนาด วงกลมวงนี้เท่ากับ diameter 6 มิลนะครับก็แก้เป็น 6 enter นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับทีนี้เราจะสร้าง3วงนะครับเราก็ใช้คำสั่งเดิมครับ นะครับก็คือ circle sketch pattern นะครับ ก็คลิกเลือกนะครับจะอยู่ตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะฮะ คลิกปุ๊บมันจะขึ้นมานะครับก็เลือก circle sketch pattern นะครับคลิกเลือกนะครับแล้วก็คลิกเลือกรูปสเก็ตวงกลมวงเล็กของเรานะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนว่าเราต้องการกี่รูนะครับต้องการแค่3รู นะครับก็พิมพ์เข้าไป3แล้วกด enter นะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับ ในกรณีนี้นะครับเราจะเจาะแบบนี้สร้างวงกลมสเก็ตแบบนี้ได้ก็ต่อเมื่อในกรณีที่ นะครับ ระยะหรือองศาที่จะวางวงกลมวงเล็กเนี่ยเท่ากัน นะครับเท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากันเราต้องสร้าง เส้นผ่าศูนย์กลางเพื่อให้เกิดจุดตัด นะครับเพื่อที่จะสร้างวงกลมในแต่ละองศาของวงกลมนั้นๆนะครับอย่างนี้จะใช้กรณีที่มันเท่ากันเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วก็ exit sketch นะครับ exit sketch เสร็จแล้วนะครับเหมือนเดิมครับปิดชิ้นงานหน่อยนะครับปิดชิ้นงานหน่อยให้เป็น3มิตินะครับเสร็จแล้วเราก็ไปที่ feature นะครับ feature เสร็จแล้วนะครับก็เลือกทำการ extrude cut นะครับเพราะเราต้องการจะเจาะ ถูกไหมฮะก็คลิก extrude cut นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเจาะนะครับโดยเลือกนะครับตัวนี้ก็ได้นะเปลี่ยนเป็น build แล้วก็ใส่ความยาวก็ได้จะเจาะ10มิล15มิลกี่มิลก็ว่าไปนะครับหรือจะเปลี่ยนเป็น up to next ก็ได้นะครับ up to next ก็หมายถึงว่าจากพื้นผิวตรงนี้นะครับมาพื้นผิวถัดไปนะครับก็จะ extrude มาทะลุแค่ตรงนี้นะครับก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับชิ้นงานของเราก็จะถูกเจาะรูเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราทำลบคมหน่อยแล้วกันนะครับลบคมที่ผิวงานหน่อยนะครับก็คลิกเลือก นะครับที่ใต้คำว่า fillet เนี่ยมีตัว chamfer อยู่นะครับ chamfer ก็คลิกเลือกไปที่ chamfer นะครับ chamfer เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่3อันนะให้เลือก angle distance แล้วก็ distance and distance นะครับโดยทั่วไปนะครับช่างกลโรงงานนะครับเขาจะทำลบคม taper อะไรก็ช่างมันก็ต้องมาตรฐานก็คือ45องศานะครับส่วนตัวนี้ก็คือขนาดเท่าไหร่ก็เอาสัก1มิลแล้วกัน1กด enter นะครับหลังจากนั้นเราก็คลิกที่ขอบของเส้นวงกลมเลยที่เราต้องการจะ chamfer นะครับก็คลิกเลือกเลย3จุด นะครับ3เส้นวงกลมนะครับบ่า3บ่าเอาแล้วกันนะเสร็จแล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ ชิ้นงานของเราจะโดน chamfer นะครับลบคมนะครับที่เราเลือกไปเมื่อกี้นี้นะครับเสร็จแล้วก็คลิกไปที่หน้าจอสีขาวสัก 2-3 ครั้ง และก็เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีใส่สีให้ผิวงานของเราหน่อย มันจะได้ชัดเจนเด่นขึ้นมานะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับคลิกไปครั้งหนึ่งนะครับหน้าต่างตัวเลือกก็จะหายไปนะครับ ชิ้นงานของเราก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับโดยที่เรา มีสเก็ตแค่2อันนะครับ2อันนะครับโดยที่เราไม่ต้องสร้างสเก็ตหลายสเก็ตขึ้นมานะครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ